สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื่อนี้เดินทางนะครับผมพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาหาพ่อศักดิ์นะครับ และก็มาหาอาปู่สี่สิบนะครับนำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง ให้ปู่ทำพิธี เปิดดวงให้แล้วนะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่ากระทายให้ชมเป็นบางช่วงนะพี่น้องเด้อ ไม่ได้ถ่ายให้ดูจนจบนะพี่น้องเพราะว่าจะนาน นะครับปู่ทำพิธีให้เรียบร้อยนะครับจะพาไปฟังพ่อศักดิ์นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับเมื่อนี้เดินทางมาแล้ว นะครับเดี๋ยวเขาไปฟังน้ำกันนะครับพ่อเพิ่นให้ล่างไปบนหลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม ชุดล่างหลักสิบหลักหน่วยก็ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ่อเพิ่นบ่ได้จับสามมาให้ไปดึงแต่สี่ นะครับเน้นให้ศูนย์สี่ไปบนงวดก้อนให้เก้าสามกับไปบน งวดพุนไปบนสามงวดแล้ว นะครับแต่ว่า ถ้าในชุดของพ่อ หลักสิบหลักหน่วยนะครับถ้าจับ ก็จะมีสามหนึ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับพ่อเพิ่นบ่ได้จับให้ทั้งชุด เอาเดี๋ยวจังไปฟังไปชมน้ำกันนะครับผม นี่คือเซียน นี่คือเซียนของแท้ที่ครับท่านผู้ชมนี่ ต้องตามก็ติด <laughs> พ่อเพิ่นไปเอา คัมภีร์พี่น้องนะครับเนาะอยู่รถ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจังรอชม นะครับรอเบิ่งน้ำกันนะครับ แม่นอยู่พี่น้องนะครับผมอ่า พ่อต้องสลับแล้วเนี่ย ชุดล่างนี่ต้องสลับเป็นบนนี่พ่อ
บ่หลาบบ่จือ
อ่าบ่ลาบ่จื้อบ่
สามหมวด
เออ
เป็นตั้งแต่บน
บ่ลาบดอกพ่อเออ นะครับ
เสียเสีย จังไดเลขล่างเป็นบน
<laughs>
แต่ว่ามันก็เป็นเด้ล่ะเบิ่งบ่เบิ่งบ่หลักฐานมันมีเด้ล่ะล่ะ
เออ มีพ่อถ้าพ่อจับสามกับเขาสามหนึ่งตรงๆนี่พ่อ
เออ แต่ว่ามันเอา
ใส่พ่อไอพ่ออันนี้ไออันนี้เอาสูตรบ่เนี่ย อ่า
มันเอาศูนย์สี่เก้าไปดึงเนาะเก้าบ่มีตัดออก
อ่า นี่พ่อเห็นบ่นี่พ่อ
เออนั่นเด้
หลักสิบสามหลักหน่วยหนึ่งนี่พ่อคือพ่อจับสามพ่อไปดึงสี่
นั่นเด้นั่นเด้ ใช้ละเลขดึงมันเลข
นี่นี่เลขดึงพี่ทั้งพี่นี่ศูนย์สี่พี่
ใส่ใส่ เออนั่นเด้ตัดเก้านี้เลขดึงล่างมัน
ศูนย์สี่
<coughs> เลื่อนขึ้นบนพุ่นน่ะ
เอาจังไปชมน้ำกันท่านผู้ชมเอามาท่านผู้ชมนี่ครับของแท้ต้องนอนมา
เอาไม่ตัว
<laughs> งวดที่แล้วไหมพ่อนี่ไหม
เนาะ
นี่ไหม ท่านผู้ชมนี่ไหมศูนย์สี่เน้นให้พร้อมนี่เนี่ย
เนาะ
อ่า
บ่ได้ขีดไม่ได้นี่ติ
ครับบ่ได้ขีดไหมเด้
แต่หมู่นี่ยังบ่ขีดเนาะขีดตั้งแต่
ครับ
ติดสี่ขนาดเจ็ดอันดับเด้
อ่า
เสียงเสียงเกียดดับ
ครับ
ก็ยังเอาอยู่
แต่ว่าถ้าตามชุดหลักสิบพ่อกับแม่นนะเนาะ
เอ้ยนั่นเด้
สิบล่างเห็นไหมครับมีสาม
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
หน่วยล่างมีหนึ่งเห็นไหมครับถ้าจับกับสามหนึ่งตรงๆเลยเด้
สามหนึ่งแต่ว่าเอาตัวนี้มาดึง
พ่อ
มันหนีเนี่ย
พ่อเอาศูนย์สี่เก้ามาดึง
ก็ดึงบนตัวดึงล่างนี่
เออ ครับอืมมันผันไปบนเนาะพ่อเนาะ
มานำกันเลยเนาะ
สามงวดเลยที่พ่อไปบน งวดที่แล้วกับเก้าสาม
ก็สร้างมันงวดนี้เอาไหมบ่ไปบ่ไป
เปลี่ยนสูตรนี่ไปบนซะเป็นหยังล่ะพ่อ
เอาโอ้ย
อ่า
แม่นอีหลีเด้บ่าวขอยก็ว่าคือเจ้าอยู่
บ่บ่บ่
ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน
อืม
บ่
ให้ตารางที่มันขึ้นบนสามงวดหรอ
สร้างสร้างมันสร้างมัน
แต่ว่าพูดถึงเนี่ย
ช่างมัน
สร้างมัน
พูดถึงนี่โอ้ถ้าจับเต็มสูตรของบสักสุดล่างนี่
เอายี่สิบห้าตัว
บ่บ่เอา
ยี่สิบห้าตัว
เอาตัวเน้นคือเก่าแล้วพ่อ
สี่สี่ยี่สิบห้า
อืม
ห้าห้ายี่สิบห้า
อ่า
บ่แม่นบ่าวเฒ่าเขาต้องว่าแบบนี้ ถ้าพ่อซักให้ล่างเขาต้องบอก เอฟ ซีซื้อบน
กันบนอ่า
บ่ต้องไว้
เอาอีหลีนะ
เฮ้ย
เจ้า
เพราะว่าสามงวดละแต่ให้ล่างแต่ขึ้นบนแหม
อ่า
อืมหายไปเลยบ่ว่าสั่นเศร้าว่าสั่น
อ่า
เจ้า
มันว่าว่า
ล่างคือล่าง
ล่างคือล่าง
มั่นใจได้บ่พ่อ
อืมถ้าถ้าบ่เขาก็คือหลุดมันบ่พ่อ
แมน
อ่า
เห็นล่ะ
ให้มันรุดไปเลย
ให้มันหลุดไปเลยพ่อเพิ่นว่าพี่น้องอืม
ถ้าว่าเขาคันว่าเขาล่างคือให้มันรุดไปเลย
แต่ว่าถ้าจับตามสูตรพ่อก็ได้อยู่สามหนึ่งพี่น้องตรง
เออคันยี่สิบห้าตัวนั้นไปบ่รอด
ๆไปบ่รอด
นางขาวเลยบ่พ่อเงิน
อ่า
โอ้ยนางเต่าสั่งแล้วมากินรอด
แน่
แต่ว่า
สะ
ตัวใครตัวมัน
จะได้สั่งลาบหรือจะได้สั่งมาม่าไม่กินละพ่อ
สั่งแล้วใจพร้อม
สั่งลาบ
สั่งแนวมากิน
เอานะครับ งวดนี้พ่อเพิ่นจับให้เลยสิบล่างหน่วยล่างเลย นะครับ อ่า โอ้แต่ว่าชุดคัดคัดมาให้กับแม่นแต่ว่าหังไปบนศูนย์สี่
ตำ ตำเป๊ะ
แม่นพร้อม ครับ
เปลี่ยนไปเลย
อ่าเด่นไปเลย
อืม
ไม่ต้อง
เป็นล่าง
นี่ครับ
รอแล้ว
ไม่ต้องรอ
สิบล่าง
อุ้ยพี่น้องมันจะออกงวดนี้อีหลีตัวนี้ท่านผู้ชม
แน่นอน
ศูนย์ห้านี่ออกมาลดพ่อ อืม
สองสี่เจ็ด
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้า
เอาสีแดงนี่นะพ่อ อืม
เจ็ดห้า
ป้าดคืองามแต่พ่อเลขพ่องวดนี้พี่น้อง
เนาะ
แตกตรงๆแท้ละล่างงวดนี้บ่ไปบ่ไปแท้บ่พ่อบน
โว้ย
อืม
ไปจังไหนเนาะ
บ่มีบน
เอาเสียกดึงไว้แล้วมันบ่พ่อ
อืม
เด่นล่าง
อืม
ล่างคือล่าง
ศูนย์ห้า
อาญาเลยรอบนี้
อาญาเลยบ่พ่อ
แล้วบนแล้วพ่อ
บนบ่ได้
บนบ่ได้นะพ่อเนาะ
บนบ่ได้ตาราง
อ่า
สี่ห้า
บนศูนย์เจ็ด นี่
ห้า
สามเจ็ด
อืมว่าบ่ได้คือได้เลยบัด
สี่เจ็ด
ได้ตัวแดงๆเลย
ตัดสามเจ็ดปาดศูนย์เจ็ดกับสี่เจ็ดเอา
อืม
ปาดของ
ของแท้ของแท้
อืม ของแท้
เอาแฮมใส่พร้อม
ปาดพี่น้อง
ของแท้
งวดนี้คือเด็ดให้แท้
ได้ล่ะอีหยังบนบ่นั่น
บน
บน
ของแท้อาญะเลย
บนศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ตัดสี่เจ็ดได้พี่น้องเอ้ยตัดสามเจ็ด
ตัดสาม
สามเจ็ด
นั่นนั่น
ตัดสามเจ็ด
ก็อาจจะให้แล้วว่าไปตัดสี่เจ็ดตรงไหนตัด
อย่าตัดอย่าตัดของเรา
ตัดสี่เจ็ดบ่
สามเจ็ด
ผิดเด้อตัดเล่นบ่นี่ตัดเล่นบ่สาม
ได้ ตัด
อืม
เจ็ดนี่
เลยสามเจ็ด
ตัดอยู่บ่ได้แล้ว
อืม
อยากได้อยากได้ตัวเดียวอยู่บ่
มันบ่
ทำเอง
ทำเอา
เอาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะทวนหลักสิบหลักสิบล่างพ่อศักดิ์ศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดหลักหน่วยล่างหนึ่งสองห้าแปดเก้า
หัว
ผู้ใดอยากถูกจับนี่นี่ยี่สิบห้าคู่มาตรงๆครึ่งงวดที่แล้วนี่ครับเห็นไหมครับถ้าจับยี่สิบห้าคู่ของพ่อศักดิ์สามหนึ่งได้ตรงๆอ่าบนวิ่งมาพ่อเขียนข้างล่างก็ได้ดิพ่ออ่ะเขียนไปเลยพ่ออ๋อวิ่งล่างวิ่งห้า
ลงไปไหน
อืม
นี่เด็กตัวเพิ่นขีด
ตัวเดียว
โอ้วิ่งห้าตัวเดียวป๊าด
ขีดนี่เลี้ยวน่ะตัวขีดน่ะ
ตามที่จริงมันวิ่งสามวิ่งสามกับห้าเพราะว่าสามบ่มี
อืม อ่า อันนี้ของงวดที่แล้วท่านผู้ชมเอาอ่าเห็นบ่
สามบ่มีแล้ววิ่งหาตัวเดียว
อ่าอันนี้ของงวดที่แล้วเห็นบ่ครับศูนย์สี่ให้ล่างไปบนงวดก่อนเก้าสามให้ล่างไปบน
เนาะ
แต่ว่าถ้าจับยี่สิบห้าคู่ของพ่อนี่สามหนึ่งตรงตรงๆ
เออยี่สิบห้าไออันนะอันนะ
ป๊าด
บอกว่าเอาไปเฮ็ดสูตรบนรถ
บ่ได้
บ่บ่ได้
บ่ได้
บ่ได้ล่างมันเข้าบนก็สร้างมัน
อ่า
เออ
เพราะว่าล่างมันก็บ่หลุดน่ะ
อ่าอืม
ล่างมาออกบนถือว่าผิด
งวดก่อนมันก็บ่หลุด
อ่า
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 ล่างมันก็บ่หลุดนั่น
ป๊าดเอาท่านผู้ชม
สูตรล่างสิไปปล่อยบนยังไงเนาะ
นั่นอ่า
คันปล่อยนี่เครียดหลายคัน
เอ้ย
เฮ้ยร้านเราหยอกเล่นซื้อดอกประตู
เออ เออ
มีแต่อัน
เออ
มีแต่ซุ่มเลือนนั่นอาจารย์อาจารย์นั่นละให้ล่างไปซื้อบนนั่น
เออ อ่า อ่า
ถึกเสย
นั่นเห็นบ่พี่น้องถึกเสยผู้เลื่อนผู้เลื่อนน่ะถึกเสย
ถือ ซุ่มเลื่อนถือถือเสย
ผู้เลือน
เออ
เป็นไดฟังเอาเด้อพี่น้องฟังเอาฟังเอา
แคปแคปแคปหน้าจอด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลย
ไปหาเลื่อนอาจารย์
ล่าง
ก็เว้าไปในในอยู่เด้อ
หมู หมู
พอซักนี่ครับผม
มาจากใบรู้ใบว่างๆ
อ่า
เอาพ่อศักดิ์เส้นเลขแล้วฝันดีป่ะพ่อ
อ่าฝันดีป่ะพ่อ
ฝันบ่ค่ะ
ถามได้บัตรถามได้บัตร
ฝันฝันได้บาดนี่ถ้าเอา
อืม
อ๋อ
เรื่องฝัน
เออเรื่องฝันเรื่อง
ฝันว่าจัง
เอาเรื่อง
ฝัน
ไดพ่อ
ฝันได้บัตรเนี่ย
ฝันวัดใส่น่วม
อ่า
อืม
ผู้เฒ่าเอามาออกให้แน่มันคือบ่อยู่ว่าซั่นดอก
อืม
อืม
เท่านั้นออกแล้วสิมาตีกับกูนี่มึงว่าซั่น
อ่า
กับผู้เฒ่า
ก็ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามะ
ใส่กับผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าท่าให้ตีต้อยต้อยกัน
แม่นแม่น
ท่าโอ้ท่าต้อย
ใส่กับผู้เฒ่า
ครับ
บาดนี้มีแต่เฒ่าเฒ่าทั้งนั้นเลยสิมาตีน้ำบาดนี้
อ่า อืม
โอ้
จัดให้ว่าซั่นดอกก็โตนโดดลงมาจากผุนไม่ยิ่งโดดลงมาใส่เฒ่าเฒ่าอ้วนๆ
ครับ ครับ
เอ้ย
โอ้ยก็ใส่ล้วนแล้วเนาะเตะ
เออ
สิเหลียบ่ติ
เขานี่แขวออกบาดนี่
อ่าโอเค
โอ้
ตีจบกับผู้เฒ่าแม่
ย
เอามัน
ตีกับผู้เฒ่า
เออตีเจ้ากับผู้เฒ่าเบิ
โอ
ฝันว่าตีมวยกับผู้
ดอร่อย
้
เฒ่า
อืม
จักแล้วก็ความฝันจังสั่นเนาะมันก็เป็นจังสั่น
เตะปากมิเปมิแปดป่ะพ่อ
เต็มไม่แปลก
เตะตีเจ้าผู้เฒ่ามันเข้าแล้วเลขนั่นห่วยอย่าไป
เต็ม
เข่าแล้วพอสักว่าเลขเลขที่ปล่อยนี่เข่าแล้วท่านผู้ชม
คิดมาก อ่า เข้าแล้วบ่ต้องไปคิดมากดอก
อ่าบ่ต้องคิดมาก
บ่ต้องไปตีหลายโตแม่นบ่พ่อ
โอ้ยบ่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 
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
เข้าแล้วห่วย
เด่นล่างนะครับศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้าถ้าถ้าเบ้าเท่าเบ้าเท่าจะตัดสี่หาออกได้พี่น้องจะเหลือสี่คู่
เอาก็มันก็แน่นอยู่แล้วนี่
อ่า
แม่น
อ่า
แม่นอยู่แล้ว
ตัดบ่พอต่อพอบ่ตัดบ่
เออแต่ว่าก็ซื้อไว้
อืม อ่า
ตัดอยู่ค่อย
เกินมันดับมันดับ
ตัดค่อยๆตัดค่อย
ดับค่อยๆ บนนะครับบนศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดพอเพิ่นตัดสาม เจ็ดเหลือแค่ศูนย์ เจ็ดกับสี่ เจ็ดนะพี่น้องเนาะ
ๆบอกง่ายๆคือว่าเอาหาไว้รักหน่วยหลุดบ่าวเฒ่าล่าง
อ่ะแมน
แม่น
นี่ครับเพิ่นให้วิ่ง
ก็นี่เด้
วิ่งห้าล่างห้าอยู่หลักหน่วย
ก็ก็อยู่หน่วยพอดน่ะ
นะครับ
มันมันวิ่งมันวิ่งสองตัวมันวิ่งสามกับห้าสามบ่มี
เน้น เน้นเน้นศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้าพี่น้อง
บ่เห็นบ่งวดก่อนนี่วิ่งอันวิ่งหกกับหนึ่งหกบ่มีน่ะ
อ่า ครับ ครับ
ใช่ละแม่นบ่นี่นี่เนาะ
แมนครับ
วิ่งหกกับหนึ่งแต่ว่าบ่ได้เขียน
บ่ได้เขียน
หกหกหกมีอยู่
มีอยู่พอ
แต่ว่ามันมันวิ่ง
อืม
เอามันบ่แม่นงวดนี้
ก็งวดนี้ละงวดที่แล้ว
ฮะ
งวดที่แล้วด้วยนี่พอเนี่ย
โอเค
นี่เด้นี่ตรงนี้นี่บ่นี่บ่มีหก
เออนี่ มันบ่มีหกนั่นแหละ
แมน
มันมีหนึ่งนั่น
เอออันนั้น
หน่วยพร้อมเด้น่ะ
ครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับชุดล่างนะครับศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้าตัวเน้นหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลยพอว่าล่างมาล่างแน่นอนงวดนี้นะครับ
แน่นอนแน่นอน
สี่ห้าเจ็ดห้าเป็นตัวกันตัวร่องบนศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดเน้นคักๆศูนย์ เจ็ดกับสี่ เจ็ดตัดสาม เจ็ดนะครับพอเพิ่นเน้นแค่สองคู่เท่านั้นล่างเน้นสามคู่ตัวรองสองคู่นะครับเอาขอบคุณพอซักด้วยพอเด้อให้โชคให้มานำถือว่าเลขเข้าสู่งวดเนาะพอเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เลขเข้าทุกงวดนะครับผมแต่ให้ล่างไปบน <laughs> เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ๆค่ะขอบคุณค่ะพ่อซักค่ะ